สวัสดีครับท่าน ผู้ช่วย ฝ่ายฮุกสามหนึ่งนะครับ นี่คือ ท่านมาตัดผมนี่ท่านมากันเล็มนะครับ ดูด้านข้างผมยังไม่ตัดนะครับ วิธีการเล็มของตังอ้อนเนี่ยจะทำแบบนี้นะครับ คือท่านเดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่นนะเพิ่งลงรถมา ดูนะครับ นี่กันเล็มเขาเรียกกันเล็มผมยังไม่ตัดนะครับ กันเล็มดูหน้าให้ชัดๆเลยครับ เป็นคนทำงานอยู่ที่อบตดงใหญ่สายฮุกสามหนึ่งครับ ท่านขึ้นเครื่องบินมาตัดมาจากญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยโซโซชิมเทิบเทิบ ท่านพูดเข้าท่าดีนะครับท่านไม่ค่อยเก่งภาษาไทยนะครับ ดูนะครับนี่วิธีตัดของผมผมก็จะใช้มีดโกนนี่กันเล็มกันแต่งนิดเดียวอย่างนี้นะครับ วางมือปุ๊บวางให้เบาๆตามรอยตีนผมปุ๊บจอนไว้ยาวๆ อันนี้คือทรงกันเล็ม ดูด้านหลัง กันเล็มนี่คือจะเป็นอย่างนี้ ชุบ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  ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ นี่แหละครับเสร็จแล้วครับคุณนี่เป็นผู้ที่มีทางสังคมทำช่วยเหลือสังคมอย่างสูงเลยครับ